ลูกค้าออกรถแต่งล้อแม็กไปกับเราแล้วนะครับ สักประมาณปีหนึ่งได้ก็กลับมาเปลี่ยนใหม่ รอบนี้ใส่เป็นล้อ forged ของแบรนด์ ENZO นะฮะสวัสดีครับ พบกับ Manitcentermax ครับ กับรถ Isuzu V-Cross ครับคันนี้ลูกค้าออกรถแต่งล้อแม็กไปกับเราแล้วนะครับ สักประมาณปีหนึ่งได้ก็กลับมาเปลี่ยนใหม่ รอบนี้ใส่เป็นล้อ forged ของแบรนด์ ENZO นะฮะนี่ล้อ forged ของแบรนด์ ENZO ENZO Forged ฝาอลูมิเนียม แล้วก็เนื้อ forged เกรด 6061 ฮะล้อน้ำหนักเบานะครับนี่เห็นไหม forged น้ำหนักเบางานละเอียดมากแล้วก็นี่ล้อ forged ด้านหลังดูเลยครับพลิกด้านหลังให้ดูนี่ระบุเลยนะครับ ว่าเป็นอลูมิเนียม T6061 EZ01 20หน้ากว้าง 9 นิ้วนะครับออฟเซ็ต15ครับเพราะว่าลายนี้เนี่ยมีทั้งล้อ forged แล้วก็ล้อ Flow Forming นะฮะมีลายนี้มี 2 วัสดุนะครับสำหรับลูกค้าคันนี้เลือกเป็น forged เพราะลูกค้าอยากได้ล้อที่เบาครับ คู่กับยาง Toyo Tires Open Country AT 26555 20 Make in Japan ลูกค้าคันนี้บอกอยากได้เงียบก็ต้องตัวนี้ครับโตโย AT ยางเงียบแน่นอนเอาเป็นซีรีส์55 นุ่มๆนิดหนึ่งครับ ทั้ง 4 ล้อ 4 เส้น รถเรแท้ Make in Japan น็อตกันขโมยนะครับ อีก 1 เซต โอเค งั้นเดี๋ยวรอติดตั้งนะครับ มารอชมผลงานกันว่าเป็นอย่างไรบ้างกับ ENZO Forged ครับ ส่งงานครับ เสร็จเรียบร้อยกับ Isuzu V-Cross 3000 กับล้อ Forged ENZO Forged EZ01 ตัวนี้นะครับ 20 หน้ากว้าง 9 นิ้วกับอลูมิเนียม Forged เกรด6061 นี่ดำด้านสวยมากโคตรสวย เจาะสล็อตตามร่องก้านเห็นไหมฮะบางๆ คู่กับยางโตโย 265 55 20 ทั้ง 4 เส้นครับ ก็ฝากไว้สำหรับผลงานแล้วก็ล้อแม็กนะฮะกับ Manitcentermax ลูกค้าที่สนใจล้อแม็ก forged ล้อแม็ก Flow Forming เรามีทุกแนวนะฮะสอบถามเข้ามาทั้งเรื่องสินค้าและก็ราคาได้ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ